สวัสดีครับเพื่อนๆ อากาศร้อนนะครับ เรามาหาอะไรทำกันดีกว่า <laughs> คือจะบอกเพื่อนๆว่า Power Amp หลอดที่ผมเกริ่นกับเพื่อนๆในคลิปก่อนหน้านี้หลายๆคลิปนะครับ ก็ Pre-order มา ถ้าเดือนหน้าพฤษภาเนี่ยจะครบปีพอดี คือ Pre-order มาแล้วก็เก็บไว้แบบไม่ใช่ไม่สนใจนะครับ เพียงแต่ว่าผมพยายามช่วงแรกๆนะผมพยายามเสาะหาอุปกรณ์นะมาทดแทน เพราะว่าคืออย่างนี้ครับ Power Amp เนี่ยอุปกรณ์น้อยชิ้นก็จริง โดยเฉพาะแอมป์หลอดนะครับอุปกรณ์แต่ละตัวนะมีผลกับเสียงมากๆนะครับ ผมก็เลยจากประสบการณ์ตัว จี ยู ห้าสิบ เอฟ ยู ห้าสิบ คลิปตอนที่ผมทำแอมป์หลอดตัวแรกนะครับ ผมก็พยายาม modify เปลี่ยนอุปกรณ์ให้มีเกรดที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็โมหลอดนะเปลี่ยนหลอดให้มีเสียงที่ดีขึ้น ชุดนั้นเนี่ยต้องขอบคุณพี่ที่รับไปอุปการะนะครับ ก็พอไม่มีแอมหลอดฟังเนี่ยมันก็มีความรู้สึกเหมือน <laughs> มันจะขาดอะไรไปสักอย่าง เหมือนที่เขาบอกว่าวงการนี้เข้าแล้วออกยากนะครับ วงการเครื่องเสียงแอมหลอด มันก็มีความรู้สึกว่าคิดถึงแล้วก็อยากฟังนะ พอดีไปเห็นในใน Facebook กลุ่มเครื่องเสียงนะครับในในในเฟซของพ่อน้องขันนะครับ เขา pre-order ผมก็เลยไปสั่ง อันนี้ไปไปสั่งใน Facebook ไป pre-order เขานะครับ แต่ก็ตอนแรกก็โหตั้งใจว่าจะทำเลยนะ หลังจากที่รับของมาแต่ว่ามีภารกิจทำโน่นนี่นั่นนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำสักทีนะ ประกอบกับอุปกรณ์ที่ที่ให้มานะครับ พวก อาร์ แอล ซี เอ็กซ์ พวก อาร์ ซี ต่างๆเนี่ย ได้มาแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะใช้ของของที่เขาให้มา ก็เลยไปเสาะหาอุปกรณ์ที่มันที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีผลดีกับเสียง คือ Power Amp ตัวนี้เป็น Power Amp สาม วัตต์นะเพื่อนๆ แต่ว่า Power Amp หลอดกับพวกแอมป์ที่เป็นชิปทรานซิสเตอร์เป็น ไอ ซี เนี่ยมันมันเทียบกันไม่ได้นะครับ ในเรื่องของเอ่อพละกำลังนะ ผมก็เลยพิถีพิถันขึ้นมาอีกนิดนึง พยายามไปสืบค้นไปซื้อนะครับ resistor ที่มีคุณภาพที่คิดว่ามันมันมีผลที่ดีกับเสียงนะครับ อันนี้เป็นคาร์บอน composite นะครับที่ผมหามาได้นะ แล้วก็เนี่ยเป็น metal oxide film นะแล้วก็เป็น resistor แนวแบบเรโทรในสำหรับเครื่องหลอดนะ ก็ไปค้นหามา ส่วน capa นะครับ ก็ จะใช้ของที่มี โอเคนิดนึงนะ ก็ก็ในความคิดของเรา มาดูกันนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมี พื้นฐานนะมีครบหมดนะครับ พวก แท็บลำโพง พวกแจ็ค อาร์ ซี เอ Input อะไรเงี้ยครับ มีมาหมด เต้าเสียบ สาย เอ ซี สวิตช์นะครับ หลอดพร้อมซ็อกเก็ตนะครับ หลอดก็จะประกอบด้วยหลอด power supply นะครับ หก แซด สี่ ตัวนี้ ให้มาคู่ นะเพราะว่า ในวงจรอาจจะเห็นเขาเขียนมาตัวเดียวแต่จริงๆในการ wiring นะครับ เขาจะใช้หลอด power supply สองหลอดขนานกันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ หลอด power นะครับ เจ้าจิ๋วจอมพลัง จริงๆมันเป็นฉายาของ อี แอล แปดสี่ นะครับ ในช่วง ที่ลงมือทำตอนแรกเนี่ยผมจะใช้หลอดของเดิมก่อนนะครับ คือหลอด ในส่วนของภาค pre นะครับ หก เอ็น สอง แล้วก็หลอด power เป็น หก พี หนึ่งห้า นะครับ ทีนี้ ในการจะโมวันข้างหน้านะครับ หก พี หนึ่งห้า นะมันก็ใช้ อี แอล แปดสี่ แทนได้เสียบได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ หก เอ็น สอง เนี่ยผมจะใช้ สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด อันนี้จะโมชุดจุดไส้หลอด แต่ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างใส่ได้เหมือนกัน แค่โมโมไฟไส้หลอดแค่นั้นเอง นะ มาดูกัน ก็อยากให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะ ออเดอร์มาลองทำดูนะครับ ไม่ต้องเก่งนะครับ ผมก็ไม่ใช่เซียนไม่ใช่อะไร เพียงแต่ว่าไอเนี้ยมันอุปกรณ์มันน้อยแล้วก็มันทำง่ายนะครับ อุปกรณ์ทุกทุกอย่างเขาก็ให้มาหมดแล้ว นะ เพียงแค่ ดู guideline ในการ wiring ของผมเนี่ย ไปเป็นแนวทาง มีหัวแรงมีมิเตอร์ก็ผมว่าก็ได้แอมป์หลอดไปฟังแล้วนะครับ ไปฟังในห้องนอนในฟังในร้านกาแฟของเราอะไรเงี้ยครับ ผมว่ามันก็ให้ความรู้สึกที่ดีนะเพื่อนๆ อุปกรณ์หลักๆนะครับ ทุกชิ้นมีครบหมดนะ เป็นหลอดเป็นซ็อกเก็ต เป็นตัว เขาเรียกอะไร support หลอดยึดน็อตอะไรเงี้ยครับ มีมาหมด รวมถึง พวกน็อตทั้งหลายเนี่ยมีมาครบหมดเลย สาย cable tie สายรัดต่างๆนะครับ แล้วก็ หม้อแปลง power นะ ก็ลูกลูกพอเหมาะเลย แท่นก็ไม่ใหญ่มากนะครับกำลังกระทัดรัดสวยงาม แล้วก็หม้อแปลง output ห้า เค สองตัว เขาก็จะมี ใส่ลำโพงได้ทั้ง สี่ โอห์ม แปด โอห์มนะครับ เนี่ย ก็มีมาผมว่าโอเคแหละ จากประสบการณ์ แอมป์ตัว จี ยู ห้าสิบ นะ เอฟ ยู ห้าสิบ นะครับ ผมว่ามันก็โอเคนะ ไม่ขี้เหร่ เสียงออกมาเอาไปเปิดกับลำโพงของพี่เขาที่เขา รับไปดูแลเนี่ย ก็ ก็ชมนะครับ ได้รับคำชมว่า โอ้ เสียงดี เสียงร้อง เสียงเบส โอเคนะ อันนี้ไม้เขาให้มานะครับ เพื่อนๆ แต่ว่าเวลาประกอบเสร็จเราก็ต้อง เจาะ เอ่อ ยึดเองนะครับ เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ปล่อยมันก่อน ช่วงเวลาที่ว่างๆ ตอนที่ยังไม่ได้ทำผมก็ซนๆนะ ทำไอ้นี่มา ลอง จะประกบทำหน้าตรงนี้ดู แต่ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ว่าอาจจะใช้หรือไม่ใช้ เพราะว่า ลองประกอบดูก่อน เอาจุดหลักๆก่อน ตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์ภายนอกเนาะ ไว้ว่ากัน ในส่วนอื่นนะครับ สำหรับอุปกรณ์ อ้าว คาปา ชุดจ่ายไฟ นะครับ ผมจะให้ดู ทำไมผมถึงไม่ค่อยให้ความสำคัญกับอุปกรณ์ที่เขาให้มาพวก อาร์ ซี ผมว่ามันก็พื้นๆนะ เพียงแต่ว่าถ้าเราพิถีพิถันกับ กับสิ่งที่เราทำนะ ตั้งใจกับมัน อืม ผมว่ามันก็จะให้เสียงอีก อีกแนวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมคิดว่าจะไม่ได้ใช้ของเขาชุดจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ ตัวนี้นะครับ มาถึงก็ <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้มา แล้วผมก็ไม่รู้ว่า มันปูดปูดยังไงไม่รู้อะครับ มีอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าไม่ได้ใช้นะครับ พอดีผมมีของ ฮิตาชิ นะ เก็บไว้ แต่ต้องเช็คไฟก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะถึง ไม่น่าจะถึง สี่ร้อย โวลต์นะ เท่าที่ดูอะ เพราะว่าเขาให้มา สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ไฟตรงนี้ผม คาดว่าน่าจะ ไม่เกิน ไม่เกิน สามร้อย กว่าโวลต์เนี่ยนะครับ น่าจะ น่าจะใช้ได้สำหรับฮิตาชิของผมนะ ตัวนี้ อุปกรณ์ตรงส่วนอื่นๆ เผื่อมันมีอะไรใกล้เคียงผมก็จะหยิบของที่เคยสะสมไว้มาใช้อะครับ แต่เท่าที่ผมดูมาอุปกรณ์น้อยชิ้นนะครับ ผมก็ สั่งมาเผื่อๆเนี่ย คาดว่าน่าจะครบหมด นะ สำหรับการวาง layout ของอุปกรณ์นะเพื่อนๆ คนที่ซื้อมา ครั้งแรกนะอาจจะงงๆนิดนึงนะว่า เอ๊ะ ทำไม layout มันมันถูกวางมา แบบนี้ครับ คือด้านเนี้ยที่เขาทำ layout มามันจะเป็นด้านใต้เครื่องนะครับเพื่อนๆ ก็คืออันนี้คือด้านบนใช่ไหม เราต้องพลิก พลิกขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็มองอุปกรณ์ลงไป มันมันถึงจะถูกต้องนะ ถ้าดูคลิป เอ่อ เอฟ ยู ห้าสิบ ผมอะก็จะก็จะมีแนวทางระดับหนึ่ง แต่ถ้าบางคนที่ ที่ซื้อมาแล้วประกอบครั้งแรกก็อาจจะงงๆนะ เอ๊ะมันอะไรยังไงนะ ผมก็จะ ให้มองแบบนี้นะครับ เนี่ยก็คือที่เขาเขียนมาเนี่ย เอาง่ายๆไอ้ไอ้ตัว ไฟนะครับสาย เอ ซี เสียบก็คือฝั่งนี้เห็นไหม แล้วก็จุดต่อลำโพง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยก็คือตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ Input อืม เดี๋ยวให้ให้มองอย่างนี้ ทีนี้ผมก็เลยไป ไปทำใบนี้มาเป็นเป็นใบด้านบนนะครับ ผมไป invert ไฟล์แล้วก็ปริ้นออกมา คือป้องกันการงงของผมเอง ผมผมกลัวงงทำแล้วแบบ เอ๊ะ เอ่อ ซ็อกเก็ตหลอดเนี่ยจะวางด้านไหนเป็นขาหนึ่งอย่างเงี้ย บางที งงนะครับ เนี่ยแต่ถ้าเกิดคนดูแล้วไม่งงก็ไม่เป็นไรก็ประกอบไป นะ อย่างนี้ แต่ดูทิศทางของหลอดให้ดีแล้วกันว่าขาหนึ่งมันอยู่ฝั่งไหนนะครับ ลงมือทำกันเลยนะเพื่อนทำไปด้วยกันเผื่อใครสนใจแล้วก็ค่อยๆดูกันไป อันดับแรกนะเพื่อนๆเราก็ยึดพวก terminal ต่างๆกับซ็อกเก็ตหลอดนะครับแล้วก็ หม้อแปลงนะครับ Output Transformer กับ Power Transformer นะครับ นะเราก็ลงมือประกอบกันเลยสำหรับ ตัวแท็บลำโพงนะครับก็จะเป็น Common Common สอง สองตัวนี้ สี่ โอห์ม แปด โอห์มนะครับก็คือสีดำอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมยึดน็อตก่อนนะ ก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ตอนนี้ผมยึด terminal ลำโพงเรียบร้อยแล้วแล้วก็ แจ็ค Input นะครับแจ็ค อาร์ ซี เอ Input คู่นี้ แล้วก็ตัว สำหรับเสียบสายสายไฟนะครับ ตัวนี้ สวิตช์ power ของเขาเป็นแบบนี้มานะครับ ผมไม่ได้ใช้ของเขาแต่ว่าบังเอิญผมมี สวิตช์ญี่ปุ่นอยู่นะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นชัดไหม นะครับ เก็บไว้นานแล้วครับ แล้วก็ ตัวนี้เขามี สัญลักษณ์บอก on off ด้วย ผมก็เลยเอามาใช้นะครับ volume ยังไม่ต้องติดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการบัดกรี volume จะจะยากนิดนึงนะครับ ก็เลยเดี๋ยวบัดกรีเรียบร้อยแล้วค่อยยึด นะครับ ทีนี้ มาดูในส่วนของอการยึดซ็อกเก็ตของหลอดนะครับ เนี่ยผมทำมาเพื่อไม่ให้ตัวเองงงนะ ก็คือไป invert ภาพ จากด้านล่างของเขานะครับ เอามาเอามาไว้ดู นะครับ ก็คือ สองหลอดจ่ายไฟนะครับ หก แซด สี่ สองหลอด แล้วก็ หก พี หนึ่งห้า เนี่ยคู่นี้ ทางซ้ายขวานี้ แล้วก็ตรงกลางนี้เป็นหลอด pre หก เอ็น สอง นะครับ เดี๋ยวเราก็หยิบซ็อกเก็ตมาใส่ วางไปก่อนนะครับ ซ็อกเก็ตของ ภาค pre กับ หลอด power มันเท่ากันนะครับ ก็วางได้เลย ครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาดูที่ผมทำไว้ ขาหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ เนี่ยกลับด้านนี้มา ขาหนึ่ง ขาหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ด้านใน ครับ อันนี้ทำมาเพื่อไม่ให้ตัวเองงง แล้วก็อีกหลอดหนึ่ง ขาหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนหลอด power supply ขาหนึ่งอยู่ฝั่งฝั่งขวาด้านใน นะครับ โอเค นะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัว ตัวฐานที่ยึดหลอดนะครับ ก็วางผมขออนุญาตเรียก bracket แล้วกันเพื่อนผมไม่รู้นะว่าศัพท์ก็คืออะไร แต่ว่า ขอเรียกว่าตัว bracket ยึดหลอดนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ หลังจากนั้นก็ใส่น็อตครับ ตรงนี้บางทีผมผมมาเน้นให้เพื่อนๆเพราะว่าบางทีอ่ะ มันดูยากนะครับว่า พลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยทำยังไง มันมันดูตามที่เขาเขียนมาให้อ่ะบางที ก็อาจจะงงนะครับ ไม่ต้องคนอื่นงงนะผมบางทีผมก็งงนะครับ มันมันดูกลับด้านกัน นะ โอเคเอาน็อตใส่ครับเดี๋ยวไปลอยน็อตด้านล่าง ผมใช้ เทปใสแปะไว้ก่อนนะครับไม่ให้มันร่วงออกมา ชึบ โอเค แล้วก็ยึด น็อตตัวเมีย ใส่น็อตแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ เช็ค ดูอีกทีหนึ่งว่า ขันแน่นทุกตัวหรือยังนะครับ ดู พื้นที่มันแคบนะครับเพื่อนๆมันเวลาเรา ยึดน็อตอ่ะมันก็ต้อง ระวังนิดนึงกลัวกลัวน็อตตัวเมียด้านด้านหลังนะครับ มันไปเบียดกับตัวซ็อกเก็ตเดี๋ยวตัวซ็อกเก็ตแตก ครับ ก็ขันพอ ให้พออยู่ก่อนนะครับ ให้มันไม่ไม่ขยับเวลาเรา เสียบหลอดเข้าออกอะไรเงี้ยแต่ผมว่า พอตึงๆมือก็ก็อยู่แล้วครับ เนี่ย ซ็อกเก็ตที่เขาให้มาก็ สวยงามดีนะเพื่อนๆดูเป็นแบบ น่าจะเป็นเซรามิกนะครับแล้วก็ผิวมันค่อนข้างจะมันเงาเลยอะ ครับ ด้านล่างนะผมก็เขียนไว้นะครับ mark กลัวกันพลาดนะ ขาหนึ่งอยู่ฝั่งไหนอย่างเงี้ยก็ตรงใส่แล้วก็ตรงหมดแล้วครับ ต่อไปก็เป็น หม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวยึดหม้อแปลงก่อน อ่าดูยังไงดี <laughs> ฝั่งนี้ใช่ไหม โอเค หันอย่างนี้แล้วกันครับ หม้อแปลงฝั่งไฟเข้าสองร้อยยี่สิบอยู่อยู่ฝั่งนี้ ครับ สองร้อยสามสิบนะสีแดง โอเค ก็ต้องเอาสาย ทั้งหมดนะครับลงไปด้านใน ก็จะมีร่องให้เสียบพอดี ครับเสร็จแล้วก็เอา น็อตมาร้อยให้พออยู่ก่อน น็อตจะเป็นตัวโตกว่ากว่าตัวยึดหลอดนะครับ จริงๆผมควรจะยึดเอาพุทก่อนเนี่ย <laughs> เพราะว่าเอาพุทมันตัวเล็กกว่า ไม่เป็นไร ยังไงมันก็ต้องยึดอยู่ดี ครับใส่ไปให้แบบพออยู่ก่อนแล้วกันครับ ผมยังไม่ขันตึงนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะแบบ ไม่ระนาบกัน สายไฟระวังนิดนึงครับ ผมลืมดู อ่า เกือบไปแล้วเพื่อนๆ อ่า ตัวแท่นเครื่องมันจะไปบาดสายไฟ เพราะว่าผมไม่ได้จัดสายไฟให้ดี โอเค อืม มันต้องอยู่ในสภาพที่ ที่ ที่ไม่ ไปเบียดกับตัวแท่นเครื่องนะครับ เพราะว่าแท่นเครื่องที่เขาตัดมามันค่อนข้างมีบางส่วนที่มันคมเหมือนกัน โอเค มีคำแนะนำอย่างหนึ่งเพื่อนๆ อย่าใจร้อน <laughs> ค่อยๆทำนะครับ ตัว terminal ลำโพงนะครับ สังเกตว่าผมจะ หันด้านที่เป็นรอยบากเนี่ยขึ้นมาข้างบน เพราะเวลาบัดกรีมันง่ายครับ เวลาเราเลี้ยงตะกั่วเนี่ย มันจะลงในร่องนี้พอดี นะครับ เหมือนคลิป เอฟ ยู ห้าสิบ ที่ผมแนะนำไป นะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บสายก่อนนะ เสร็จแล้วก็เป็น Output Transformer นะครับ อันนี้สังเกตง่ายๆ ด้านที่มีสามเส้น ก็คือ ลำโพง สี่โอห์ม แปดโอห์ม ศูนย์ นะครับ มันก็ต้องอยู่ฝั่ง ฝั่งลำโพงนี้ อันนี้ไม่น่าจะยากนะครับ เสียบเข้าไปในรู ผมทำที่ร้านนะเพื่อนๆ เอ่อ จะมีเสียงรถวิ่ง เพราะมันติดถนนเลย เพื่อนอาจจะรำคาญเสียงรถนิดนึง ในช่วง ช่วงนี้ช่วงราชการเลิกแล้วก็ ใกล้จะเลิกงานแล้ว เสียงมันก็จะดัง โอเค น็อต น็อตที่จะยึดก็ตัวโตนะครับ เป็นเบอร์ ตัวใหญ่หน่อย โอเค Output Transformer ตัวที่หนึ่ง เอาพุตตัวที่สองครับ ข้อดีของการ Pre-order ในในในเว็บในเพจของพ่อน้องขันนะครับ คืออุปกรณ์เนี่ย เอ่อเขาก็จะเช็คมาในระดับหนึ่งนะ คือ ปัญหาที่ผมสั่งเองโดยตรงจาก จากจีนนะครับ แล้วก็เจอปัญหาเหมือนที่เคยทำคลิปให้ดูใน เอฟ ยู ห้าสิบ นะ ตัวฝาหม้อแปลงนะครับ มันเสียหายนะ แล้วก็ต้องเสียเวลาในการไปเคลม นะครับ แต่ผมคิดว่าใน ในเพจของพ่อน้องขันเนี่ยเขา เขาจะดูแลให้ระดับหนึ่งนะ ผมว่าถ้าไม่ไม่ดีมีปัญหาเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนให้ นะครับ อันนี้คราบกาวคราบกาวนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาออก ก็ขันให้แน่นครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมเช็คสาย <laughs> เดี๋ยวพลาด อันนี้พื้นที่มันมันกว้างกว่าสายนะครับ ก็มันไม่เบียดอยู่ละงั้นก็ไม่ต้องไปกังวล แต่อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ผมทำสายหนีบกับโครงอ่ะนะอันนั้นอันตราย เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเพื่อนๆ ก็ น่าจะได้ฟังเร็วหน่อยนะครับ สำหรับสามวัตต์ตัวนี้ คือไม่ได้ฟังแอมหลอดมาหลายเดือนแล้ว เป็นปีแล้วครับ ตั้งแต่พี่เขารับ เอฟ ยู ห้าสิบ ไปดูแล รู้สึกคิดถึงเสียงแอมหลอด <laughs> มันสนุกนะครับเสียงแอมหลอดอ่ะ มันให้มิติ ดนตรีบางบางโน้ต บางตัวโน้ตที่เราไม่เคยได้ยินจาก แอม Solid State นะครับ ผมก็ไม่รู้มัน มันมาจากความเพี้ยนที่มันเพราะหรืออะไรยังไงนะ แต่ว่ามันมีเสน่ห์ผมชอบ นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เปิดเสียงดังนะ เวลาอยู่บ้านนะ เพราะว่า ที่บ้านเป็น บ้านจัดสรรเนาะ เปิดดังก็จะรบกวนคนอื่น แล้วก็ฟังแบบเน้นเอาเพราะดีกว่าครับ แล้วก็แอมหลอดเนี่ยมันจะ มันดีอย่างหนึ่งเวลาเราเอาระบบ เข้าไปเปิดกับแอมหลอดอ่ะ มันจะเป็นตัว ฟ้องบางสิ่งบางอย่างให้เราเห็นความแตกต่าง กับเสียงที่เราเคยได้ได้ฟังเก่าๆมานะครับ ก็ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะเพื่อนๆ เพราะว่าราคาไม่ใช่แพง นะผม pre-order ตัวนี้มา รู้สึกจะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยผมถ้าผมจำไม่ผิดนะราคาตอนนั้น ใครสนใจก็ไปดูใน ในเพจของพ่อน้องขันได้นะครับ ช่วยกันทำมาหากิน <laughs> ผมก็ไม่ได้นั่นหรอกคือ ซื้อขายกันแล้ว เขาโอเคเขาก็ก็แนะนำกันนะ โอเคเพื่อนๆคลิปนี้คงจะ ได้ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ part หน้านะครับ ตอนหน้าเราก็จะมา wiring สาย ไปด้วยกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ในคลิปต่อไป ผมคาดว่าคลิปแอมป์สามวัตต์ของผมตัวนี้น่าจะทำประมาณสาม part อะ part ที่สองก็คือทำแล้วก็ test เสียงเลย แล้วก็ part ที่สามก็พยายามจะจะเสนอวิธีการโมนะครับ การโมหลอด ไปใช้หลอด สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ส่วน อี แอล แปดสี่ อ่ะ อาจจะไปใช้หลอดของรัสเซียแทนก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วหลอดหลอด power อ่ะ อืม อย่างประสบการณ์ของ เอฟ ยู ห้าสิบ น่ะที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกไม่ชอบอ่ะแต่พอเปลี่ยนเป็นหลอดของรัสเซียเป็น จี ยู ห้าสิบ โอ้เสียงแบบอิ่มหนาแบบมาเต็มเลย ผมชอบนะเพราะนั้น หลอด power นะ ผมจะเปลี่ยนเป็นค่ายรัสเซียก่อนแต่ว่าหลอด pre เนี่ย จาก หก เอ็น สอง ผมอาจจะเปลี่ยนเป็น สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด เดี๋ยวต้องหาของก่อนนะครับ ตรงส่วนอื่นก็ ไม่มีอะไรอุปกรณ์ อาร์ ซี นะครับผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับดูกัน ใน part หน้านะ มาให้กำลังใจกันนะครับทำไปด้วยกัน สำหรับมือใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากให้กำลังใจกด ไลค์นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับพูดคุยกัน นะครับติดตามกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ